เกิดอะไรขึ้น ไหนเล่ามาซิ
ไม่ไหวแล้วอะเหนื่อย แล้วก็เบื่อมาก
ผมไม่ดียังไงเหรอ
เราดีกับเธอมาตลอด เธอไม่เคยช่วยเรา แล้วก็ไม่เห็นเราในสายตาเลย
เสียดายเวลาที่อยู่ด้วยกันมา ไม่มีใครดีกับเธอและให้เธอได้เท่าเราหรอก
มีสิ และเขาก็เห็นค่าเราด้วย แค่ย้ายมารีไฟแนนซ์หนี้สินเชื่อบุคคลหรือบัตรกดเงินมาอยู่กับ ที ที บี Flash ดอกเบี้ยลดทันที ผ่อนตามแผน สาม ปีแต่ง เอ้ย ไม่ใช่ ปิดหนี้ได้ภายใน สาม ปี แล้วข้อดีเขาก็เยอะแยะ ไม่ว่าจะเป็น ผ่อนดี ลดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี สูงสุด สอง ครั้ง ดอกเบี้ยลดต่ำสุดเหลือเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกัน สมัครง่ายได้ที่เว็บไซต์ ที ทีบี สาขาใกล้บ้าน และแอป ที ที บี Touch ค่ะ ถ้ารู้ตัวว่าเป็นคนผ่อนดี ย้ายมาที่ ที ทีบี และอย่าลืมกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะคะ